สนับสนุนโลกสีเขียวโดย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ฟินเดอร์แลนด์รีสอร์ท คุณผู้ชมครับ รายการโลกสีเขียววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนครับ ที่โรงเรียนบ้านดอนเจดี อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่เองครับ ซึ่งวันนี้มีการรวมกลุ่มของชาวบ้านและก็เด็กๆ เพื่อเรียนรู้การทำไม้กวาดทางมะพร้าวครับ ไม่ง่ายเลยนะฮะกว่าจะได้แต่ละอัน เป็นการนำเอาวัสดุทางธรรมชาติที่มีอยู่แล้วนะครับ มาเติมความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านลงไป จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติที่มีขายกันทั่วไป และราคาไม่แพงด้วยนะครับ แฝงไว้ด้วยการเชื่อมโยงความรู้ด้านพลังงานทางธรรมชาติ และวิถีชีวิตชุมชนเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวทีเดียวครับ
คือทางการไฟฟ้าเรามีความคิดว่าการทำไอ้ ทางมะพร้าวจากการทำก้านมะพร้าวจากจาก ไม้กวาดจากก้านมะพร้าวเนี่ยฮะคือมันเป็นส่วนหนึ่งที่ ชุมชนเนี่ยจะได้ใช้กระบวนการเรียนรู้ การนำประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมที่เขามีอยู่ในท้องถิ่นนะฮะอย่างเช่นที่ตำบลทับสแกเนี่ยเขามีต้นมะพร้าวเยอะถูกไหมฮะก็ก็นำส่วนหนึ่งจากต้นมะพร้าวคือทางมะพร้าวเนี่ย มา ทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าวนะฮะเขาจะก็จะได้มีการเรียนรู้ที่จะทำนำเอาก้านมะพร้าวเนี่ยมาทำเป็นไม้กวาดนะครับสังเกตได้ว่าอย่างต้นมะพร้าวเนี่ย ก็ต้องใช้แสงอาทิตย์นะฮะในการที่จะ ปรุงอาหารถูกไหมฮะในการเจริญเติบโตของมันเช่นเดียวกันฮะในสภาพแวดล้อมธรรมชาติของเราเนี่ยเราก็สามารถจะนำเอาแสงอาทิตย์เนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้นะครับซึ่งจะมีประโยชน์นะฮะในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้พลังงานเชื้อเพลิงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมันนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเราลดการใช้น้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยเราก็จะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไปในบรรยากาศซึ่งก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะลดภาวะเรือนกระจกหรือลดโลกร้อนได้ครับ
ชื่อเยือนแก้วสวัสดิ์เป็นคนแรกของที่นี่ แต่ว่าสองสามจากเราไปนี่ก็ จำไม่ได้แล้วหลายรุ่นแล้วไม้กวาดจากก้านมะพร้าวคือได้จากต้นมะพร้าวทุกอย่างเนี่ยจะเป็นประโยชน์หมดถ้าเรารู้จักทำเนาะก้านทำอะไรต้นทำอะไรกะลาทำอะไรเปลือกทำอะไร เปลือกก็ไปมีโรงงานปั่น เนื้อก็ไปทำงานกะทิเพราะยายมีโรงงานกะทิ สองโรง ไอ้ว่ายากหรือง่ายนี่ บอกไม่ได้เนาะ ถ้าคนตั้งใจทำสอนครั้งเดียวจำได้เลยบางคนสามครั้งสี่ครั้งก็ไม่ได้อย่าพูดว่ายากเลยนะ พูดว่ายากบางคนทำได้คนทำไม่ได้ก็มีที่สอนมานี่สิบคน ได้ก็เต็มที่ก็ไม่เกินหกอีกสี่เนี่ยไม่ได้เลย ที่สอนเด็กๆหรือสอนคนใหญ่เนี่ยไม่เหมือนกันถ้ามาสอนนักเรียนเนี่ยจำยาก ถ้าสอนผู้ใหญ่นี่เขาทำได้ไม่ได้แต่อย่าให้ผิดถึงออกมาสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะรูปร่างออกมาสวยไม่สวยไม่เป็นไรแต่อย่าให้ผิด ถ้าผิดครั้งแรก ป้าเคยฟังในหลวงท่านพูดไว้ว่าถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปก็จะผิดหมดใช่ไหมล่ะ เขาพูดแบบนี้ในหลวงจะตัดไว้อย่างนี้นะ ยายก็จำตรงนั้นมาทำตัวเองว่าถ้าทำอะไรผิดครั้งแรกครั้งต่อไปมันจะผิดอีกที่ครั้งแรกอย่าให้ผิดถึงออกมาไม่สวยไม่งามก็ไม่เป็นไรแต่อย่าให้ผิด คือสอนไปเท่านี้ถึงเหมือนว่า คนที่เป็นแล้วจะไม่มีอะไรยากเนาะ ครั้งแรกที่ยายเป็นนี่ยายไม่ได้เรียนนะยายไปจำมา คือไปซื้อไม้กวาดมาอันหนึ่งมาถึงก็มารื้อเลย รื้อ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 ดูว่าเขาขึ้นต้นตรงไหนเอ่ยแล้วจะทำตรงไหนต่อเอ่ยมาใช้ใช้ความคิดตัวเองไม่เคยไปเรียนจากใครมา คือใช้ความจำมา ถ้าจะให้ยายไปเรียนนี่ยายไม่ได้เรียน ไม่ต้องไปเรียนเพราะว่าเราเอาความจำมา จากอ่าภูมิปัญญาภูมิปัญญาของหมู่บ้านทีนี้พอเราจำมาเราก็จะรู้คนเดียวมันก็ไม่ได้นะเราต้องมาสอนคนในหมู่บ้านให้เป็นหลายๆรุ่นเดี๋ยวต่อไปเราแก่แล้วเราไม่ไหวคนต่อไปจะได้ทำได้คือไม่เคยห่วงวิชา ถ้าห่วงแล้วเดี๋ยวไม่มีเราแล้วมันก็จะไม่มีอะไรในหมู่บ้านใช่ไหมแค่คิดเท่านั้นถึงได้ว่ามาสอนที่เนี่ยไม่มีใครมาสอนเพราะเขา ไม่อยากจะ ไม่อยากจะไปเผยแพร่เขาทำขายอยู่ใช่ไหมอาชีพเขาอ่ะเขาจะไม่บอกใครหรอก เขาทำไม้กวาดขายตอนนี้อันเท่าไหร่ เมื่อก่อนอันละสิบบาทตอนนี้อันตั้งห้าหกสิบใครอยากจะมาสอนให้เป็นแล้วเดี๋ยวก็ไปทำแข่งกับเขา แต่ยายไม่ได้คิดแบบนั้นยายอยากจะสอนรุ่นต่อๆไปให้เป็นเหมือนกันหมด แล้วถ้าไม่มีเราแล้วเขาจะได้เป็นกันแล้วภูมิใจใช่ไหม มันเป็นความภูมิใจเริ่มต้นขั้นแรก ถ้าคนที่สอนแล้วจำง่ายเนี่ยด้ามหนึ่งก็ไม่เกินสามสิบ ครึ่งชั่วโมงก็จะได้หนึ่งอันหนึ่งอันไม่กวาด ถ้าคนที่สอนแล้วความจำยากเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้อัน นะ เหมือนครูสอนนักเรียนอะเนาะ นักเรียนบางคนก็จำดีดีบางคนก็สอนแล้วสอนอีกก็ไม่จำอะเหมือนกันแหละ ทำอะไรทุกอย่างเขาจะต้องว่าเราต้องใช้ความจำตัวเองด้วยนะจะให้เขาสอนทุกขั้นตอนนะไม่ได้อันหนึ่งเฉพาะอันหนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างสูตรที่ยายทำเนี่ยอันหนึ่ง ตอนนี้ยายทำส่งกับที่ร้านค้าเนี่ยอันละสี่สิบแต่เขาไปขายหกสิบ ขายปลีกหกสิบแปดสิบแล้วแต่คนซื้อนะก้านมะพร้าวเราก็หาเองได้ใช่ไหมเราขยันแค่หน่อยในสวนในดงเราก็หาเองได้แล้วไม้เนี่ยที่ขั้นตอนที่สำคัญคือไม้ไม้เราไม่มีเราต้องซื้อไม้นี่อันละสิบบาทใช่ไหมจากด้ามนี่นะอันละสิบบาทนะคะ สิบบาทถ้าเรามาบวกกับแรงงานทำก็ตกสี่สิบห้าบาทเราไปขายสี่สิบก็ไม่ได้เดี๋ยวใช่ไหมล่ะ เนี่ยทีนี้ขั้นตอนเราคือก้านมะพร้าวเรากรีดเองทางมะพร้าวเราหาเอง เส้นด้ายทุกอย่างเรามีเองอยู่บ้างเนี่ยเราก็ขายได้ราคาสี่สิบบาทถ้าเกิดเราต้องซื้อทุกอย่างเนี่ยเราจะขายราคาสี่สิบบาทไม่ได้ เพราะขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ทำแล้ว <laughs> ต้องขายห้าหกสิบทีนี้เรานึกว่าเอ๊ะก้านเราก็หาเองได้บางอย่างเรามีเองได้อย่างกับเส้นด้ายที่ถักนี่เนี่ยอย่างกับเส้นนี้นะคะเนี่ยอย่างกับเส้นนี้ ร้านค้าเรามีของที่ส่งมาจากร้านค้าเราเข้ารัดของมาเราก็ใช้เชือกเส้นนี้มาเป็นประโยชน์กับถักไม้กวาดได้ไม่ต้องลงทุน คือเราเราประหยัดตรงนี้ได้ เสร็จแล้วถ้าเขาซื้อหมดทุกอย่างอันหนึ่งต้องตกต้นทุนสี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมาขายสี่สิบไม่ได้เด็ดขาดค่าแรงล่ะค่าเหนื่อยล่ะเขาก็บวกหมดแล้วนะ นี่ยังยายเนี่ยยายทำเป็นคนแรกยายก็ว่าเอออะไรที่เราหาเองได้เราก็ต้นทุนเราลดแล้วราคาเราก็ลดลงไป ก็คือ คืออยากอยากจะทำให้หมู่บ้านเรานะไปสอนให้เขามีความรู้จากประสบการณ์มา แล้วก็มาตั้งใจทำด้วยไม่ใช่พอรู้แล้วเราก็ ไปรู้คนเดียวเก็บไว้คนอื่นไม่รู้ต่อมันก็ประโยชน์ไม่มากที่นี่ก็คือนักเรียนปสองคือหลาน หลานอยู่กับย่า อยู่กับคุณย่าเห็นย่าทำเขาก็อยากจะทำบ้าง ก็เอาไม้มาเอาไม้กวาดมาเอาเชือกมาอุปกรณ์มาย่าทำยังไงบอกเอกบ้างเอกจะทำด้วย นี่หลานอยู่ใกล้ชิดเรานี่หลานที่เป็นก็มาบอกต่อ ครูก็ถามว่าเอกไปเป็นมาจากไหนย่าสอน นี่คือตอนนี้เราไม่สอนเพราะหลานสอนต่อ คือหลานไปสอนต่อได้แล้วเราก็เลยไม่ต้องสอน เหมือนว่าบางอย่างถ้าไม่เป็นหรือทำออกมาไม่สวยไม่เป็นไรนะลูกไม่งามไม่สวยไม่เป็นไรแต่ต้องทำให้ถูกอย่าให้ผิด คือคือคือ คือต้องต้องตรงนี้ต้องให้เป็นกฎกฎที่ว่า ผิดถูกช่างมั่วไปเลยนะก็ต่อไปก็ผิดอีก ใช่ไหมถ้าทำผิดครั้งแรกครั้งต่อไปจะผิดอีก ถ้าครั้งแรกเราทำให้ถูกต้องก็ถูกต้องได้ตลอดออกมาไม่สวยไม่งามไม่เป็นไร แต่อย่าให้ผิดนะ ทุกคนนะที่ป้าสอนวันนี้ก็เหมือนกันอย่าทำให้ผิดนะคะเราสอนคนใหญ่บางทีอายุมากกว่าป้าก็มีก็ไม่กล้าไปพูดแรงๆอะนะ พูดแรงไปเลยจะว่าแหมรู้รู้คนเดียวเหรอฉันก็รู้อะไรแบบนี้
การสอนเด็กๆทำไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ๆเสมือนเป็นการปลูกฝังการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่ามากที่สุด
กวาดกวาดบ้านด้วยก้านมะพร้าวขั้นตอนแรกก็หนึ่งก็ต้องเตรียมก้านไว้ก่อน นะ ก้าน ต้นและทางแห้งๆที่หล่นลงมาเราก็กรีดมาเป็นก้านนี่ สองก็ต้องเริ่มตักด้ามเตรียมด้ามเก็บเจาะนี่ไว้ ต้องเริ่มถักนี่แบบนี้นี่ถักประมาณสัก คือฝาๆ แล้วก็มาพันตัวนี้ เมื่อกี้พันนี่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  พันเสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้ พันแล้วนี่พันแล้ว แล้วก็เสียบตัวนี้ คันต่อมาก็เสียบตัวนี้ทักนี่ นานๆจะทำสักทีจะทำคิดมักจะทำไม่ใช้เองอ่ะอ่าเอาไปทำไม่ใช้ ไม่ได้ทำขายลักจำเอา <laughs> ลักจำก็เอา เอาของเก่ามาลือ มาลือดูแล้วก็แก้ดู ว่าเขาสอดวิธีไหนเขาสอดยังไง แต่ว่าพอจะเป็นก็ลองผิดลองถูกแหละ <laughs> ก็จะ ได้ของดีแล้วนะ นี่ต้องทำแบบนี้ตามที่ผมถามนี่พอเสร็จแล้วนะได้ยูนิเทนกอกลงไปในนี้มันจะแน่นดึงก็ไม่หลุด นี่ก็ไม่หลุดแล้วนี่แค่แค่ยังไม่ได้กอกนะ เดี๋ยวพอรัดตรงนี้อีกทีโอ้โห ดึงไม่หลุดเลย <laughs> ไอ้ที่ว่ายูเทนกอกนี่มันทนน้ำ น้ำก็จะไม่เปียกมัน นี่เสร็จแล้วช่วงล่างนี่เดี๋ยวเอาเลื่อยสั้นเสมอมันก็สวยแล้ว ก็ มันภูมิใจดีเราไม่ต้องไปซื้อเขาอะเราทำใช้เองได้อะ ก็ภูมิใจ <laughs>
ผู้ชมครับตอนนี้รายการโลกสีเขียวนะครับมาอยู่กับอาจารย์วิรัตน์นะครับ ซึ่ง เราได้เห็นการกระบวนการทำไม้กวาดกันไปแล้วนะครับ เมื่อตอนต้นรายการนะทีนี้เรื่องราวของการทำไม้กวาดนั้นจะเกี่ยวข้องและก็โยงใยอย่างไรกับการใช้พลังงาน และก็สิ่งแวดล้อมในชุมชนที่อำเภอทับสแกนะครับ ต้องสวัสดีอาจารย์ก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับคุณประชูครับ
สวัสดีครับ อาจารย์วิรัตน์นี่ทาง เรียนทางด้านเป็น
ประชากรศึกษาครับครับ
ประชากรศาสตร์และก็เป็นนักวิจัยอิสระด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้มีโอกาสได้มานั่งคุยกับอาจารย์นะพูดถึงเรื่องของพลังงานครับอาจารย์
ครับ ครับ
ถ้า มุมมองของอาจารย์เนี่ยนะฮะพลังงานของโลกเราเนี่ยมีแนวโน้มการใช้พลังงานกันยังไงบ้างครับ
คือ การใช้พลังงานเนี่ยกับการ
ครับ
ขยายตัวของสังคม
ครับ
และก็วิธีการ บริโภคพลังงานของของประชากรเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเลย
ครับ
เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับมีข้อมูลเมื่อ
อืม
สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่า แค่จำนวนคนหรือการขยายตัวทางสังคมเนี่ยเรามองแค่นี้เนี่ยก็ไม่พอเพื่อจะลดขนาดการขยายตัวของประชาชน แต่ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพคน
ครับ
กับวิธีการบริโภคพลังงานเนี่ยก็สำคัญด้วย อย่างเขามีข้อมูลที่เปรียบเทียบคร่าวๆนะครับแต่ตัวเลขไม่เป๊ะๆนะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขพอทำความเข้าใจได้
ครับ ครับ
เขาบอกว่า เด็กที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ครับ
หนึ่งคนเนี่ย บริโภค ทรัพยากรต่างๆในการดำรงชีวิตปัจจัยสี่อะไรต่างๆนี่นะครับ ถ้าคิดเป็นหน่วยพลังงานเนี่ย หนึ่งคน เทียบกับเด็กที่อยู่ในประเทศกำลังพัฒนากับประเทศที่อยู่ในแอฟริกาหรือประเทศที่ที่มาทีหลังในการพัฒนาเนี่ยเขาเขาบอกว่า
ครับ
เด็กที่อยู่ในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยหนึ่งคนเนี่ย บริโภคหน่วยพลังงานเนี่ยเป็น สิบห้า เท่า สิบหก เท่าของประเทศที่กำลังพัฒนา แล้วก็เป็น
โอ้โฮ
ยี่สิบห้า เท่าของประเทศแอฟริกาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แสดงว่าการมีจำนวนคนเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราจะมีปัญหาหรือความจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันไปตามจำนวนคนที่มีนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วส่วนหนึ่งแม้มีจำนวนคนที่เป็นจำนวนน้อย แต่การบริโภคพลังงานเนี่ยมันมันบริโภคหน่วยต่อหน่วยพลังงานเนี่ยสูงมากเนี่ยสังคมนั้นๆนะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพลังงานมาก
อืม
แสดงว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วก็สามารถที่จะลด แรงกดดันจากปัญหาพลังงานเนี่ยมันต้องการการเรียนรู้มากเป็นอย่างยิ่ง
อือฮึ
ชุมชนเอ่ย
ครับ
สถาบันการศึกษาเอ่ยกระบวนการให้การศึกษาทางสังคมเพื่อจะเปลี่ยนแปลงในเชิงวิถีวัฒนธรรมวิธีคิดวัฒนธรรมบริโภคเนี่ยก็ต้องต้องถือว่าเป็น มีภารกิจที่จะต้องทำงานร่วมกันเนี่ยมากทีเดียวนะ
อืม
ทำนองเดียวกันเนี่ยเราลงมาเรียนรู้ชุมชนเนี่ยไป
อย่างเมื่อวานที่เราทำไม้กวาดกัน
เปลี่ยนบทบาทเอาเอาคนที่ต้องรับผิดชอบดูแลพลังงานของประเทศเนี่ย
อา ครับ
ลงไปเรียนรู้กันทำไม้กวาดมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไงเนี่ยเออ
ระดับ ระดับแบบวิศวกรชั้นสูงเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายกองต่างๆของกฟผเนี่ยไปเรียนรู้บางคนทำแบบว่ามือพังไปเลย <laughs> ซึ่งไม้กวาดเนี่ยชาวบ้านขายอันละ
ใช่ไหมอ่า ฮะ ฮะ ใช่ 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 ฮะ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ
ครับ ครับ
นะครับ อืม
แล้วเราเราลองมาคิดดูว่าสิ่งที่เราเรียน เรียนรู้จากชุมชนเมื่อวานเนี่ย องค์กรที่ต้องดูแลพลังงานของประเทศเนี่ย
ครับ
ไปเรียนรู้บางสิ่งที่เหมือนกับไม่เกี่ยวข้องกับพลังงานเลยนะครับ
อืม
เราก็จะต้องมาเรียนรู้ให้ได้ว่าเรียนรู้การทำไม้กวาดแล้วเราจะสามารถเข้าใจสังคมแล้วก็เข้าใจสถานการณ์ของความจำเป็นทางด้านพลังงาน
อืม อืม
หรือการแก้ปัญหาทางด้านพลังงานเนี่ยได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นั่ง ถ้าให้คนมาบรรยายหรือนั่งดูตัวเลขเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะเชื่อมโยงความจำเป็นนี้ได้กับวิถีชีวิตของชุมชนนะครับวิธีหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะต้องการการเรียนรู้อย่างใหม่ ต้องการการสื่อสารประสบการณ์ให้ทำให้มีประสบการณ์ต่อสังคมเนี่ยในรูปแบบใหม่ๆ วิธีเนี้ยแบบเมื่อวานนี้เราเดินออกจากองค์กรแล้วก็ไปหลายกลุ่มนะสื่อมวลชนก็มี อาจารย์มหาวิทยาลัยก็มีผู้บริหารของสถานศึกษาในท้องถิ่นก็มีผู้นำชุมชนก็มีลงไปแล้ว กลับทางกันเลยว่าปกติเนี่ยเราไปถ่ายทอดความรู้ให้ชาวบ้าน แต่เมื่อวานเนี่ยเราให้ชาวบ้าน
มาถ่ายทอด
สอนการทำไม้กวาดและให้เด็กๆสอนเราทำไม้กวาด
อืม
เราไปเรียนรู้ในบางเรื่องที่มันมีวิถีชีวิตเป็นตัวตั้ง มีคุณภาพชีวิตของคน หรือมีความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาของตัวเองของชุมชนเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ให้เปิดโอกาสให้ชุมชนเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างผลผลิตที่แปรภูมิปัญญาของเขาเนี่ย ทำให้อยู่ได้ในสังคมได้อย่างเหมาะสม
อืม
การที่สังคมอยู่ได้อย่างเหมาะสมเนี่ยมันมีความหมายมากต่อการใช้พลังงานผลิตและบริการในในระบบสังคม
อืม ครับ
บางเรื่องเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้ ลงทุนในเรื่องของการ พัฒนาทางด้านพลังงานหรือ
ครับ
มี มีข้อจำกัดเกี่ยวกับพลังงานอะไรมากมาย แต่เราไปดูว่าบางทีวิถีชีวิตของผู้คนหรือการที่เราจะมีความสุขในบางอย่างที่เราไม่ได้ทำให้เราบริโภคทรัพยากรมากขึ้น แต่กลายเป็นเพิ่มโอกาสใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แต่เดิมเนี่ยทำให้มีความสุขมีคุณภาพชีวิต ได้มากขึ้นเนี่ยสิ่งสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นทางหนึ่งที่เป็นมาตรการทางสังคมและวัฒนธรรม ที่ทำให้ สามารถแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการการการเป็นหน่วยบริโภคทางด้านพลังงานกับทรัพยากรพลังงานนี้ได้ฮะ
อืม ไม่น่าเชื่อครับอาจารย์ว่าเรื่องราวของประชากรเรื่องราวของพลังงานเนี่ยจริงๆมันเชื่อมโยงกัน
ฮะ ครับ ครับ
เชื่อมโยงกันอย่างมากเพราะคนเราเกิดมาต้องกินต้องใช้นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นพลังงานทั้งนั้นเลย
ครับ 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 ครับครับ ครับ ดูดูง่ายๆครับคุณบุญชูเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าถ้าเราไม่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 ไปเป็นนักเรียน
ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ไม่เห็นความเป็นจริงด้านนี้ของสังคมแต่แล้วก็ในขณะเดียวกันการทำไม้กวาดเนี่ยพอเราไปเรียนรู้เนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถที่จะเอาวัตถุดิบที่ถ้าไม่มีนักเรียนไปเรียนรู้เมื่อวานนี้นะ มันก็คือทางมะพร้าวที่ทิ้งให้เป็นขยะเน่าเปื่อยอยู่ข้างถนนใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
ทุกคนเห็นแบบนั้นใช่ทุกคนเห็นแบบนั้น
แล้วก็ไม่ได้เกิดให้เกิดวงจรเศรษฐกิจของชุมชนอะไรหลังจากที่ขายลูกมะพร้าว
อืม อืม
แต่เนี้ยถ้าเราสมมุติว่าสังคมไม่เดินเข้าไปเรียนรู้เข้าหากันอย่างนี้เนี่ยยกตัวอย่างจากกรณีที่เราไปเรียนจากชุมชนเมื่อวานนี้เนี่ยชาวบ้านก็ฝากความหวังไว้กับ การ อยู่ในสังคมเศรษฐกิจได้อย่างเดียวคือขายผลผลิตจากสวนมะพร้าวคือขายลูกมะพร้าว หมดขายลูกมะพร้าวแล้วสมมติว่าลูกมะพร้าวราคาตกลูกละสามบาทรายได้จากขายลูกมะพร้าวสามบาทเนี่ยก็จะต้องไปซื้อปัจจัยอะไรหลายอย่างที่จะต้องใช้แรงงานผลิตนะจะต้องใช้พลังงานผลิตนะครับไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ได้หรือเปล่าแล้วในขณะเดียวกันไอ้ คุณภาพชีวิตที่จะเกิดจากการขายเฉพาะผลผลิตของมะพร้าวได้แค่นี้
ครับ
มันก็จะมีผลต่อการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตหลายเรื่องเรื่องการศึกษาสุขภาพ ซึ่ง
เด็กก็อาจจะได้เรียนไม่ได้แล้วไม่พ่อแม่ไม่มีตังค์ส่งอะเศรษฐกิจไม่ดี
ไม่ได้เออ ในที่สุดก็อาจจะต้องอพยพเข้าเมือง
อืม
ใช้พลังงานในชีวิตเนี่ยมากขึ้น
ไปเป็นปัญหาในเมืองอีกโอ้โห
อ่าเมืองก็ขยายตัวในที่สุดแล้วก็บริโภคพลังงานได้มากขึ้นทำนองนี้นะครับ
อืม อืม
ก็โยงกันไป
ปัญหามันวนเวียน
แต่ว่าเมื่อวานนี้พอเราไปเห็นเนี่ยกลายเป็นว่าหลังจากขายลูกมะพร้าวเสร็จแล้ว
แสดง ครับ อืม
ทางมะพร้าวเนี่ยยังสามารถที่คิดสร้างสรรค์ต่อมันมีผลผลิตต่อ แต่ชาวบ้านคิดแต่โดยลำพังของตัวเองเนี่ยมันมันก็ไม่เกิดวงจรสังคมเศรษฐกิจให้มันเคลื่อนไปได้
อืม อืม
มันก็ต้องมีคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งก็คือว่าเราก็เข้าไปเชื่อมต่อกันผ่านการไปเรียนรู้ แค่ตัวเชื่อมต่อแค่
อืม
วิธีเรียนรู้ชุมชนเนี่ยก็ทำให้เกิดมวลชนสัมพันธ์
อืม
ชนิดหนึ่งที่ทำให้วงจรเศรษฐกิจเนี่ยมันเคลื่อนไป จากไอ้ทางมะพร้าวที่ไม่มีความหมายอะไรเลยเนี่ยชาวบ้านก็มีความสุขที่จะอยู่ในถิ่นฐานของตัวเอง
อืม อืม
ลูกหลานก็ได้สืบทอดภูมิปัญญา
ครับ
เสร็จแล้วก็ทำให้ก่อเกิดรายได้ไม่ต้องมาก แต่คนมันมีความสุขที่อยู่ในบ้านของตัวเอง ไม่ต้องเข้าเมือง เมืองไม่ต้องขยายตัวการบริโภค
อย่าง ฮะ
พลังงานไม่ต้องขยายทำนองนี้นะครับ
ใช่เมื่อวานเราเห็นผู้ใหญ่แก่ๆกับลูกๆหลานๆทำ
เออ ใช่ใช่
เหลา ทางมะพร้าวทำไม้กวาดด้วยกันมันเป็นภาพที่มีความสุขดีนะครับและที่สำคัญคือมะพร้าวเนี่ยคือพืชเศรษฐกิจหัวใจของชาวทับสแก
ใช่ ใช่ ครับ ใช่
ถ้ามะพร้าวแย่เมื่อไหร่นี่หัวใจเขาสลาย
ครับ
อืม
ถ้าเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับวิถีชีวิตที่มันอยู่ในสวนมะพร้าวนี้ได้เนี่ย เอ่อต่อให้ราคามะพร้าวสูงกว่านี้ หรือเราจะไปแก้ปัญหา เอ่อให้ใช้พลังงานอะไรมากมายที่จะให้มีระบบการ สร้างปัจจัยที่สังคมต้องการเนี่ยก็อาจจะครอบคลุมความจำเป็นได้ไม่ทั่วถึง แต่อันนี้เนี่ยบางส่วนนี้ที่กระบวนการทางสังคมแล้วก็การเรียนรู้ที่จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดการปฏิสัมพันธ์กันเสียใหม่ แล้วก็ทำให้คนที่ อยู่ในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในชีวิถีชีวิตของตัวเองได้ในชุมชนเนี่ยเขาก็สามารถจะมีความสุขได้
ครับช่วยให้คนเราเข้าใจกันมากขึ้นด้วยนะ
อ่านี่ก็ได้ด้วยฮะ
มันเข้าใจกันได้ง่ายขึ้นเห็นโน่นเห็นชาวบ้านเห็นอะไรก็รู้สึกใกล้ชิดรู้สึกว่าเฮ้ยไม้กวาดมันทำยากขนาดนี้เลยเหรออันหนึ่งห้าสิบบาทวันหลังอย่าไปต่อเขานะเวลาซื้อมันยากมากและใช้เวลานานมากกว่าจะได้อะไร
ฮะ ครับ อ่า อ่านี่ก็ยิ่งสำคัญนะคือคือเรา
เหมือนเข้าใจ
เรา
ชาวบ้านมากขึ้น
คือในสังคมเมืองและก็ในสังคมตลาดระบบเศรษฐกิจเนี่ยเราเราให้คุณค่าของเงินทองเนี่ยแค่
อืม อืม
จ่ายไปแล้วก็เราต้องได้กำไรหรือได้คุณภาพได้ดีที่สุด เราไม่เคยมีมิติอื่นเลย
อืม
เพราะเพราะเรารับรู้แต่เฉพาะการซื้อขายแต่พอเรามาเรียนรู้ที่
อืม
รู้จักสิ่งของบางอย่างจากหยาดเหงื่อ จากความเข้าใจกัน จากความเอื้ออาทรเอาใจใส่กัน ผมฟังดูเมื่อวานนี้ทุกคนพอเรียนรู้เสร็จแล้วนะ บอกว่าชาวบ้าน บอกสักสองเท่ากับราคาที่ขายในตลาดก็จะไม่ต่อเลยต่อไปนี้
ก็จะไม่ต่อ
<laughs> จะ
<laughs> นี่เราคุยกันเรื่องพลังงานนะไม่น่าเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันโยงใยผูกพันซึ่งกันและกันหมดเลยนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
รายการโลกสีเขียววันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์วิรัตมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
จำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้นสัมพันธ์กับการใช้พลังงาน และการใช้พลังงานก็สัมพันธ์กับสภาวะอุณหภูมิของโลก เห็นวงจรแบบนี้แล้วถ้าโลกพูดได้แล้วก็คุณผู้ชมลองจินตนาการดูสิครับว่าโลกจะพูดว่าอะไร ขอขอบคุณฟินเดอร์แลนด์รีสอร์ทและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยที่สนับสนุนให้โลกสีเขียว ติดตามรายการโลกสีเขียวได้ในวันพฤหัสหน้า